อยู่ที่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาท วันนี้โปรโมชั่นพิเศษแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
วาวาก่อน
เฉลี่ยออกมาแล้วตัวละแค่
วาวา
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนี่ซาบีน่าลิขสิทธิ์แท้โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะที่โอช้อปปิ้งเท่านั้นใครอยากได้โทรมาตอนนี้ได้เลยค่ะ
วาวาก่อน วาวาก่อน วาวาลูกวาวาเก่ง วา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 เร็วเร็ววาวา
ตอนนี้สายโทรเข้ามาสั่งเยอะจริงๆค่ะลี่ย้ำนิดนึงนะตัวนี้ซาบีน่า baby bra modern รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ
อ่าทุจ้าก่อนทุจ้าทุจ้าทุจ้าทำทุจ้าก่อน เพราะหนูปั่นป่วน
เป็น free size คุณผู้ชมเลยคนบอกเฮ้ยดูมันตัวเล็กนิดเดียวเองจะใส่ได้จริงหรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะที่ตัวเล็ก
มากเลยนะเนี่ยหนู เนี่ยหนูเหวี่ยงของออกมาเนี่ย เกลื่อนไปหมดเลย
เพราะว่าเน้นในเรื่องของการกระชับ
อืม
แข็งแรงจริง free size แบบนี้
โอ้น่าใส่มาก
เห็นไหม ยืดหยุ่นได้ดีมากเลยนะคะรอบอกนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบแปด จนถึง สี่สิบสี่นิ้วได้เลยแต่สำหรับความรู้สึกลี่นะที่ยืดอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมดูสิ
ตาก่อนตาก่อน ตาก่อนตา
ลี่ว่ามันได้มากกว่า สี่สิบสี่ นิ้วอีกนะ
ตา
สามารถใส่ได้สบายเลยหรือแม้กระทั่งใครเป็นแบบลี่คือขี้เกียจซักมือ
ตา ตา
เราไปดูซักด้วยขี้เกียจยิ่งกว่าซักผ้าอีกนะคะ
จ้าตา ตา
แต่เวลากลับคืนทรงขึ้นมาคุณผู้ชม ค่ะ ทรงยังสวยได้รูปทรงสวยๆแบบนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ อืมและหลายคนบอกว่าเหมือน